คุยกับตัวเองวันนี้ ก็ <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหม อันนี้คือ merchandise อันแรกของ Talk to Myself ของช่องคุยกับตัวเองนะ น่ารักไหม เป็นเขียนว่า Talk to Myself Club นะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเรานั้น คุยกับตัวเองด้วยกัน นี่ เท่ไหม ทุกคน เตยคือแบบเตยอยากจะ มีกิจกรรมให้ทุกคนทำนะ แต่เตยยังไม่ได้คิดเว้ย <laughs> ว่าจะให้ทำอะไรดี เดี๋ยวเตยจะลองคิดระหว่างที่เตยพูด episode นี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวตอนจบเนี่ยเตยจะลองบอกให้ทุกคนลอง คือประเด็นนะ ยังคือเตยทำมาแค่เป็นสองสีสองแบบ ที่เหมือนเป็นเขาเรียกว่า trial แบบเหมือนเป็นตัวอย่างขึ้นมาเฉยๆนะ ยังไม่ได้แบบมีการผลิตอะไรจริงจัง ซึ่งมันน่ารักมากแบบทุกคนเห็นปะ คือสีมันแบบ คือปกติเตยเป็นคนไม่ค่อยใส่หมวกนะเว้ย แต่ว่าเตยอะชอบมากเว้ย เพราะว่ามันก็คือมีความเป็นเตยมากที่ไม่ได้ฉูดฉาด ไม่ได้มีแบบสีสันอะไร แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เตยออกแบบตรงนี้เองนะ หมายถึงว่า รูปแบบ layout คือฟอนต์เราก็ไปง่ายๆจาก Canva นะ แล้วก็ทำ layout แล้วก็จัดรูปแบบหา inspiration ด้วยตัวเอง แล้วก็สีจะมีสีนี้ซึ่งเป็นแบบสีดำยีนนะ เป็นสีฟอก แล้วก็สีเบจนะ ซึ่งมี2สีตัวนี้ก็คือมีอยู่แค่2ใบ ทีนี้เนี่ยก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แบบจะเปิด pre-order ดีไหม หรือว่ายังไงดี แบบทุกคน ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะ คือเตยอยากทำแบบ merchandise มานานแล้วเว้ย เพราะเตยเป็นคนแบบเตยชอบพวก อะไรพวกนี้ด้วย อยากทำแบบ sweatshirt อยากทำหมวก อยากทำแบบ พวกจริงๆเคยมีโปรเจกต์ที่อยากทำเป็นไพ่เกมไพ่ด้วยเว้ย ซึ่งขณะนี้คือแบบทุกคนทำขึ้นมาเยอะมาก คือเตยคิดแบบก่อนหน้านั้นนานมากๆแล้ว เพราะเตยเป็นคนชอบเล่นแบบไพ่ที่มันเป็น deep conversation ใช่ปะ ซึ่งก็ดีใจมากที่เดี๋ยวนี้แบบที่ไทยมีแบบหลายหลายคนที่ทำขึ้นมาอะไรเงี้ย ซึ่งก็อยากทำเป็นของช่องของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่คือด้วยความเป็นแบบเป็นคนที่มีโปรเจกต์ล้านแปดอยู่ในหัว แล้วเราก็ไม่ได้มีงบเยอะอะไรขนาดนั้น เราก็ต้องแบบเลือกสักหนึ่งอย่างนะ แต่ก็เลยเลือกหมวกเป็นอันแรกแบบมันดูเป็นอะไรที่คิ้วๆน่ารัก แล้วก็แบบ น่ารัก เห็นปะ มันน่ารักเลยแบบ Talk to myself club แบบเป็นแบบ our club you know นั่นแหละ รู้สึกแบบ proud เพราะว่าวันนี้มันเพิ่งมาส่งแล้วก็ชอบมาก แล้วก็น่ารักมากก็ให้ทุกคนได้ดูนะ <laughs> ระหว่างที่เรา พูดคุยกันในวันนี้นะ คือวันนี้ก็เป็น agenda ของการที่เราอยากจะ ทบทวนชีวิตในปีนี้ ช่วงก่อนปีใหม่เนาะ มันก็จะ เหมือนเรา reflect คือแต่มี session ที่ reflect year ที่แล้วกับ year นี้กับเพื่อนไปแล้ว ซึ่ง ก็ได้พูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้ แล้วก็สิ่งที่ตั้งใจที่จะทำในปีหน้าเนี่ยมีอะไรบ้าง เป็นแบบ session ที่มีขึ้นกับเพื่อนสนิทนะ ซึ่งดีมากๆเลย ได้แบบ figure it out ได้สะท้อนอะไรหลายๆอย่าง ทีนี้ก็จะเหมือนเป็น summary ให้ทุกคน ได้ลองฟังแล้วก็ลองย้อนกลับไปถามตัวเองดูว่าแบบ เออเรา ทำอะไรมาบ้างในปีนี้นะ บางครั้งแบบ คือเหมือนมีอย่างนึงที่ได้ฉุกคิดขึ้นมาเว้ย เมื่อไม่นานมานี้เลยแบบตอนช่วงมันมี quote หนึ่งแต่เคยพูดใน episode ที่เท่าไหร่แต่จำไม่ได้ แต่ว่าพูดถึง การย้อนกลับไป ดูสิ่งที่ตัวเองได้ทำมาในอดีต เออ ซึ่งพอเราได้ย้อนกลับไปมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเราได้ accomplish so many things นะ เราได้ทำแบบ หลายสิ่งหลายอย่างมาในอดีตมากๆเลย แต่บางครั้งเรามาอยู่จุดเนี้ยเราลืมไปว่าแบบ เราทำมันมา เออ เพราะว่าเรามองแค่ว่าเฮ้ยจุดนี้เรายังไม่ได้รับอะไรขนาดนั้น เราก็เลยแบบมองว่า ฉันยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่จริงๆแล้วถ้ามองย้อนกลับไปจากจุดเริ่มต้นจากต้นปี for example เฮ้ยเราได้ทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจริงๆนะ อย่างเช่นของเตยเป็นต้น แต่ก็ search ใน Google แบบหยาบๆเลย เขาเขียนเป็น New Year Reflection Questions ซึ่งก็เป็นอะไรที่ simple มาก แต่จริงๆแล้วอยากทำอะไรอยากได้คำถามที่มันแบบ interesting กว่านี้นะ เดี๋ยวลองหาดูสิ มา อันนี้น่าสนใจ เขาบอกว่าเป็น list of 27 thought-provoking questions that will help you gain closure on the year that has passed and set the stage for a fulfilling and intentional year ahead. Episode นี้จะเน้นเป็นเรื่องราวในปีนี้ที่ผ่านมาแล้วกัน เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวของอีก episode หนึ่งเนี่ยจะทำเป็น resolution ของเตย คือเตย list มาบ้างแล้วแหละ แต่ว่าจริงๆวันนี้จะมาพูด resolution แต่ว่ามันยังไม่ครอบคลุมมากพอ มันยังมีแค่ some aspects ในเรื่องงานอย่างเดียว เรื่องอื่นๆแต่ยังไม่ได้ list นะ ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวจะ list แล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังถึง New Year resolution ของเตยว่าปีหน้าเนี่ยเตยอยากที่จะทำอะไร เตยอยากมีเป้าหมายอะไรบ้าง แล้วมองอะไรยังไงเผื่อว่าผู้ฟังจะได้ มีไอเดียในการ set New Year resolution ของตัวเองด้วย แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะ มันก็จะมีวันหยุดบ้าง หรือไม่มีวันหยุดบ้าง หรือช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย มา reflect year เก่าๆกันบ้างว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเตยมองว่ามันสำคัญนะที่เราจะย้อนกลับไป ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต นอกจากจะเป็นการเตือนตัวเองแล้วว่าเรามาไกลแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากในอดีตอะไรเงี้ย มาเริ่มที่คำถาม แรกนะ เขาถามว่า what are the first thoughts that come to mind about the past year? Mostly positive, negative, or neutral? Why? อะไรคือความคิดแรกที่ขึ้นมาพอเราพูดถึงปีที่ผ่านมา ความคิดแรก อันนี้คือเตยไม่ได้เตรียมคำถามก่อนนะทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความ fresh มาก แบบว่าคิดเห็นคำถามแล้วก็ตอบตอนนี้เลย first thoughts น่าจะเป็นเรื่องที่เตยได้ตัดสินใจมาทำสิ่งที่ตัวเองชอบเว้ย คือเป็น main things มากๆในปีนี้นะ ต้นปีช่วงมกราตัวเองทำงานอยู่เลยนะเตยออกจากงานมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งการตัดสินใจการที่เตยจะมาทำสิ่งที่เตยชอบ สิ่งที่เตยรักที่จะทำก็คือเรื่องการแสดงเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ปี อุ้ยมันมีมานานแล้ว ถ้ามันมีอยู่ข้างในมันมีมานานมากแหละ แต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้น ตอนที่เตยตัดสินใจว่าเตยจะทำสิ่งเนี้ย ว่าเตยจะออกจากงานแล้วเตยจะมา pursue เรื่องการแสดงเนี่ย มันคือตอนที่เตย เมื่อมันเริ่มมาเมื่อ2ปีที่แล้ว ที่ไปเข้า ayahuasca ceremony แล้วก็ไปเรียนการแสดง method acting ที่นิวยอร์ก ใช่ อันนี้เป็น formative moment 2อย่าง แล้วก็ตอนที่มิเชลโยได้ Academy Awards ได้ Oscar ก็คือเป็น formative moment ที่ change ความคิดเราแล้วทำให้เรามาทำสิ่งนี้เว้ย ซึ่งปีเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งนี้ล้วนๆ ช่วงต้นปีเราออกจากงานมาเรามา hang out กับเพื่อน จะมีสองเรื่องแล้วกัน มีเรื่องเพื่อนกับเรื่อง career เพื่อนกับ career เราได้กลับมา connect กับเพื่อนอีกครั้งแบบแน่นแฟ้นมาก เรารู้สึกโหแบบพูดตลอด ตอนที่ reflect กับเพื่อนไปก็บอกว่า appreciate มากกับเรื่องเพื่อนในปีนี้แบบเราได้รับความรักจากเพื่อนเต็มที่มาก แล้วเราได้รู้สึกได้สัมผัสถึงความรู้สึกของการแบบมีใครสักคนหนึ่งให้ rely on ได้จริงๆ ก็ปีเนี้ยทุกคน เพราะว่าเราได้อยู่ใกล้กับเพื่อน ปกติเราจะไม่เคยอยู่แบบนิ่งๆเลย เราจะแบบไปนู่นไปนี่ตลอดเวลา แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่แบบเฮ้ยเราไปเจอเพื่อนเราไปหาเพื่อนที่บ้าน เราไปนั่งกงกงเราไปเที่ยว เราไป hang out กัน เราไปกินข้าวกัน เราคุยกัน มันเป็นการทำสิ่งนั้นจริงๆแบบกับเพื่อนอะแบบโห my whole life เราคิดว่าเราไม่มี experience ในด้านนั้นเลยแบบเจอเพื่อนตึ้งนึงแล้วเราก็ไปต่างประเทศแล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดหรือว่าแบบที่โรงเรียนมันก็ไม่ได้มันไม่ได้เป็น layer เนี่ยตอนนี้เราโตแล้ว เราได้รู้สึกถึงความรักจากคนรอบข้างครั้งแรกโดยเฉพาะ especially จากเพื่อน ซึ่งเรานับว่าพวกเขาเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วมัน amazing มากเลยอะที่เราได้รับสิ่งนั้นได้รับความรู้สึกรักจากเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้ทำสิ่งที่ตั้งใจที่จะทำตั้งแต่2ปีที่แล้ว เมื่อ2ปีที่แล้วว่าเราจะออกจากงานแล้วมาทำสิ่งนี้ คือตอนนั้นเราตัดสินใจว่าคือเหมือน มันมีเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ปะเราจะ30แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะ pursue dreams เราอยากจะเป็นนักแสดงจริงอะเราอยากจะทำเนี่ย จะทำเมื่อไหร่ อันนี้คือคำถามตอนนั้นว่าแบบ ถ้าไม่ทำวันนี้เราจะทำเมื่อไหร่ จะทำตอนไหน แล้ว you said that you're not ready, like when will you ready อะเข้าใจปะเออแบบมันไม่มีคำว่าพร้อมอะเราก็เลย แล้วถ้า you คือสิ่งหนึ่งที่วนอยู่ในหัวคำถามที่วนอยู่ในหัวตอนนี้เราทำงานตลอดเวลาก็คือแบบ ถ้าพรุ่งนี้ตาย วันนี้ยังทำสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งที่ทำเนี้ย จะ regret ไหมกับสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ เออ ถามตัวเองทุกวัน แล้วคำตอบก็คือ regret เหี้ยๆ <laughs> ตอนนั้นที่ทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็คือแบบเป็นธงชัดเจนเลย แล้วก็แบบเออ หุยตอนนั้นเราว่าเราแบบหูทะเยอทะยานแล้วมีความตั้งใจมากในการเก็บเงิน เราไม่ไปเที่ยวอยู่ประมาณครึ่งปีเพื่อที่จะเก็บเงินอะเพื่อที่ว่าเราจะไปเรียนที่นิวยอร์กตอนนั้นแบบ โหมันแรง drive แบบ passionate มากกับสิ่งนั้นแบบ ไปเรียนที่นู่นแล้วมันทำได้แล้วมันแบบโหรู้สึกฟรีมากแบบนี่แหละนี่แหละนี่คือสิ่งที่ฉันต้องทำอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เตยแบบ มุ่งมั่นมากนะตอนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังมุ่งมั่นอยู่ จากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็คือได้ทำสิ่งนั้นแล้วจริงๆ ก็รู้สึกดีมาก มากๆจริงเลย เรียกได้ว่าเป็นแบบ เป็น main things ของปีนี้เป็น main มากที่ positive นะ negative negative ของ this year I don't think I have the negative things จำเป็นคนจำเรื่องแย่ๆไม่ค่อยได้ว่ะ เอาว่าถ้าเดี๋ยวนึกออกแล้วจะพูด neutral ก็ แต่ว่า mostly มัน positive เลย มันเป็นปีของการเปลี่ยนแปลง การพัฒนา การเรียนรู้ การ เริ่มต้น การแบบหลายสิ่งมาก เป็นปีที่ดีมากสำหรับเตยนะ เอาจริงๆแล้วแบบ เออ มันไม่ได้มี obstacles อะไรขนาดนั้น มีความน่ากลัว มีความเสี่ยง มันมีความอะไรพวกนี้อยู่ แต่ว่า มันออกมาดีมาก ข้อที่2 If you had to describe the past year in one word, what would it be and why? One word. Dream. One word และ dream วันนี้ไปนั่งทำเล็บแล้วก็เห็นคำว่า dream อยู่ตรงนั้นนะแล้วก็รู้สึกแบบ touching เบาๆ dream เราเข้าใกล้ความฝันของตัวเองมาก เราได้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก ความฝันของเราก็คือ เราอยากทำสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วหาเงินได้จากมัน แล้วได้ทำมันทุกวัน แค่นั้นแหละ มันคือ dream ถามว่า living in the dream หรือยัง เข้าใกล้มากๆ จริงๆ มันก็ถือว่า living in the dream แล้วนะ แต่เราแค่ยังไม่ได้ get paid <laughs> ก็เลยยังครึ่งครึ่ง ก้าวไปแล้วหนึ่งเท้า คือได้ทำการแสดง นั่นแหละ ข้อ 3 What unique experiences set this year apart from all other years? What moments were most significant and how did they impact you? อะไรคือ ประสบการณ์ที่ unique คือมีแบบ unique อะ มากๆในปีนี้ จริงๆก็เรื่องเดิมที่เราได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ ได้ทำตามความฝันของตัวเอง จริงๆนะ จริงๆมันดูเป็นอะไรที่แบบอุดมคติมากเลยเนาะ มันดู surreal มากกับการที่แบบคนคนหนึ่งจะได้ทำตามความฝันโดยที่ไม่ต้อง concern กับอะไรมากมาย ซึ่งเรานะว่าเราโชคดีมากเลยนะ ที่เราสามารถเรียนโดยที่เราไม่ต้องทำงาน เราไม่ต้องอะไรเงี้ย แต่ก่อนหน้านั้นเราเก็บเงินมานะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆ เราก็มาทำสิ่งนี้ได้ มีสิ่งที่ต้องแลกเหมือนกัน ไปทรมานอยู่ที่ การทำ service industry อยู่พักหนึ่งเพื่อที่เราจะได้แลกมาเพื่อสิ่งนี้ ซึ่งตอนนี้มันเริ่มจะ เราจะต้องทำอะไรขึ้นมาละ ซึ่งก็นั่นแหละ มัน ได้ทำสิ่งนี้แหละ มันเป็น unique experiences มากๆ แล้วก็ได้เห็น เพื่อนๆโตขึ้น ได้เล่นเยอะ ซึ่ง unique ปะล่ะ นั่นแหละ ไอ้ unique คือการที่เราได้ใกล้ชิดกับเพื่อน ได้เจอ connection มากมาย ปีนี้จริงๆเป็นปีที่ ได้เจอ connection เยอะมาก ได้ surrounding ตัวเองกับคนที่ มีความสนใจและความชอบเหมือนกัน คนที่ทำอะไรเหมือนกัน อยู่กับเพื่อนเราที่ร้องเพลงเหมือนกัน อยู่ที่เรียนการแสดง แล้วก็มีนักแสดงคนอื่นๆ อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย ได้ surrounding ของคนพวกนี้แล้วมันรู้สึกแบบ feeling alive อะเข้าใจปะ เหมือนก่อนหน้านี้เราอยู่ที่บริษัทอยู่เป็นแอร์เงี้ย มันก็จะ surrounding ตัวเองกับคนหลากหลายแบบมาก มัน random มาก มันไม่มีคนที่อาจจะเป็นนักแสดงเหมือนเราอะหรือว่าคนที่แบบ คือมัน โห มันด้วยความที่มัน random มันไม่ได้เจอคนที่แบบเหมือนเราได้ง่ายขนาดนั้น แต่ปีนี้ก็คือได้เจอคนที่ ได้ทำสิ่งเดียวกัน แล้วมันรู้สึกดีอะมันเหมือนช่วย push ช่วย pull กันไปในแง่ที่ว่า คนนี้ก็มี คือเรามีความตั้งใจเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ย มันก็จะ inspire กันละกันอะไรเงี้ย ซึ่งมันดีอ่ะ มันเพิ่งเข้าใจการทำสิ่งที่เราชอบท่ามกลางคนที่สนใจสิ่งเดียวกัน เพราะจริงๆที่ผ่านมา นอกจากประกวดร้องเพลงแล้วเราได้เจอ competitor คนอื่นก็ ไม่เคยได้อยู่ อ๋อ แล้วก็เล่นละครเวที มันมีความสุขมากเลยนะ เวลาเราได้อยู่กับคนที่คล้ายๆกับเรา แล้วมีความฝัน มีความตั้งใจ ที่จะไปใน way เดียวกับเราอ่ะ มันดีมากจริงๆ unique มาก ไม่เคยสัมผัสประสบการณ์นี้แบบ ขนาดนี้มาก่อน What went well this year คือคำถามคล้ายๆกันกันนะ What could have been better โอเค มาข้อนี้ดีกว่า อุ๊ยแต่จริงๆแล้ว What were your biggest accomplishments? What are you most proud of? ของปีนี้อะไรที่เราภาคภูมิใจที่สุดในปีนี้หรอ อะไรที่เราภาคภูมิใจที่สุดในปีนี้ เรา break through ตัวเองเยอะมาก เราเคย คือเราเป็นคนมีอีโก้ อยู่แล้ว แต่ปีนี้พอเราได้เรียนเยอะอะเราเรียนอะไรที่จริงๆแล้วเราอะคิดว่าตัวเอง เก่งนะในเรื่องการแสดงเราเคยคิดเช่นนั้นเว้ยแต่พอมาเรียนจริงๆแล้วอะ ไอ้เหี้ยแม่งกูไม่รู้อะไรเลยเว้ยจริงๆมันทำให้อีโก้เรามันแบบ คือมันก็มีผุดขึ้นมาบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราก็กลับมา back to the start ว่าแบบจริงๆแล้วมึงไม่ได้ทำได้จริงๆแล้วมึงไม่ได้รู้อะไรเลยชอบการที่เราได้โดน challenge ว่า ยูยังทำไม่ได้ ชอบอะไรแบบนั้นอะ ชอบการที่เราไม่ได้ทำได้ในครั้งแรก เหมือนหลายๆครั้งที่เคยทำเก็ตปะชอบความแบบ ทำไม่ได้ แล้วมันทำให้เราอีโก้ลดลง ไปเรื่อยๆซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรา proud of ที่เราแบบ มันยิ่งพอเราทำไม่ได้ปุ๊บแล้วมันจะมีจุดที่แบบเฮ้ยเราทำได้ดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วการทำได้ดีของเรามันก็ยังแบบไม่ได้เป็นที่สุดอะ ซึ่ง mindset ของเรานะตอนเนี้ยคือเรามองว่า สิ่งที่เราทำการแสดงที่เราทำมันยังไม่ใช่แบบดีที่สุดแล้วมันไม่มีดีที่สุดด้วยเว้ย เราได้เกณฑ์ mindset ในเรื่องนี้มาเพราะว่าเราได้เจอสิ่งที่เรา suffer กับตัวเองที่เรา struggle ว่าแบบเฮ้ยเราทำไม่ได้อะไรเงี้ย ชอบเวลาที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้เว้ย <laughs> ดูโรค sounds โรคจิตนิดนึงแต่ว่า มันทำให้เรารู้ว่า there's so much more things ที่เรายังแบบ เราไม่สามารถพูดได้เลยว่าแบบฉันเก่งฉันดีฉันเลิศอะไรอย่างเงี้ย ในแง่การแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แบบ ที่มันเป็น skill set อะไรอย่างเงี้ย ชอบสิ่งนี้เราชอบที่ตัวเองได้เกณฑ์ mindset ในเรื่องนี้รู้สึก proud จริงๆเรื่อง mindset หลายๆแล้วก็แบบเราบีบบังคับตัวเองให้ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างขึ้นมาในปีนี้ได้ดีมากอย่างเช่นทำ podcast อันเนี้ย คือ เรามีความตั้งใจทำให้มัน grow มันเติบโตขึ้นแล้วมันก็เติบโตขึ้นจริงๆเว้ย เพราะว่าเราทำมันอย่างต่อเนื่อง จริงๆในตอนนี้อะไรเงี้ยมันก็เติบโตขึ้นมีผู้ฟังมากขึ้นก็ได้ลง YouTube อย่างสม่ำเสมอทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็คือมีความแบบ ไม่อยากทำขี้เกียจอะไรมีความขี้เกียจอยู่สูงมากอะไรเงี้ยแต่ปีนี้คือเอาชนะตัวเองแล้วก็ทำมันได้ก็รู้สึกแบบ คิดแล้ว proud อ่ะ ต้องขอบคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ที่แบบว่ายังติดตามกันจนถึงทุกวันนี้นะ ไม่มีพวกคุณก็ไม่มีเตยที่ยังทำ <laughs> podcast อันนี้อยู่นะ แล้วก็ ทำต่อไปค่ะ What could have been better? Is there anything you wish you've handled differently in hindsight? อะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นจากปีที่แล้วหรอ จาก อะไรที่เรารู้สึกแบบทำให้ดีขึ้น จริงๆจะเป็นเรื่องนี้แหละ เป็นเรื่อง self discipline เรื่อง dedication ของเรา เรารู้สึกว่าเราทำได้มากกว่านี้ ในแง่ของการ commit ตัวเองกับการแสดง การฝึกฝน การทำ podcast อะไรที่เราตั้งใจที่จะทำ เรารู้วิธีการ 1 2 3 4 หมดว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็ยังมีความแบบ คือเราทำได้มากกว่านี้ dedicate ตัวเองได้มากกว่านี้ ทำงานหนักขึ้นได้มากกว่านี้อีก คนบางคนจะชอบเห็นว่าเตยแบบดูทำงานเยอะ ทำงานหนัก แต่จริงๆแล้วเตยไม่ได้ คือ เตยทำจนชินแล้วมั้ง เตยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันหนัก หรือว่าอะไรวะ เตยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเอามาตรฐานของตัวเอง เตยรู้สึกว่าเตยไม่ได้ทำงานหนักอะไรขนาดนั้น เตยอยากแบบ productive กว่านี้ ออกกำลังกายเช้า กลางวันทำงาน ตอนเย็น อ่านหนังสือหรืออะไรเงี้ย คือแบบ อยากอ่านหนังสือเยอะขึ้น มากๆกว่านี้ คือปีนี้ดูหนังเยอะมาก เพราะว่าด้วยความที่มาเรียนการแสดง แล้วมันก็ก้าวกระโดดมากเลยนะ จากแบบคนที่ไม่ดูหนังแบบ thriller แบบพวก สยองขวัญอะไรเงี้ย ปีนี้ก็คือดูแล้วนะ เพราะว่าการเป็นนักแสดงนั่นเอง แต่อยากกลับมาอ่านหนังสือให้ได้แบบ productive กว่านี้ เพราะว่าเคยอ่านหนังสือหนักมาก ชอบมาก อ่านหนังสือปีปีนึงแบบ 20-30 เล่ม ก็ยังถือว่าไม่เยอะ แต่ว่ามันเยอะกว่าตอนนี้ที่แบบ ซื้อมาเยอะมาก ทุกคนเห็นหนังสือเราไหม ในนี้นี่คืออ่านจบสักเล่มหรือยังก็ ไม่ <laughs> ไม่มีสักเล่มที่อ่านจบ ชอบซื้อมาก แต่ นะ dedication self discipline การมีระเบียบวินัยในตัวเอง การทุ่มเทกับงาน การ commit กับงาน commit กับสิ่งที่ต้องทำจริงๆ commit กับบทเรียน กับการแสดงมากกว่านี้ และอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เตยอยากทำให้มันดีขึ้นนะ ข้อ 6 Did you achieve the goals you set for yourself last year? Achieve ได้ทำสิ่งที่ชอบ สั้นๆเลย พูดไปแล้ว What was your most enjoyable moment of the year?
งานแต่งเพื่อน ปีนี้มีงานแต่งเพื่อน2คน แล้วเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวทั้ง2งาน ต้นปีคือช่วง February เป็นงานแต่งอินเดีย แต่ง3วัน สนุกมาก หัวเราะทุกวัน คือแล้วเราได้ร้องเพลงกับเพื่อน ได้เต้นกับเพื่อน ได้เมากับเพื่อนอ่ะ มันแบบ แต่ได้แต่งตัวสวยๆ ได้แต่งหน้า ได้ใช้ความครีเอทีฟในด้านแฟชั่นของตัวเองเต็มที่ สนุกมาก แล้วอีกงานหนึ่งเมื่อเดือนกันยาก็คือ1วัน แต่เป็นงาน outdoor งานกลางวัน คือได้ร้องเพลงฉ่ำมากกับเพื่อน แล้วมันสนุกอ่ะ อันนี้งานนี้ไม่ได้เมาด้วยนะ มันดีมากเลยอ่ะ แล้วก็วันฮาโลวีนชอบมาก <laughs> Party เราไม่คิดว่าเราจะเป็นคนที่ party ได้สนุกอ่ะ เพราะว่าปกติเวลาไปเที่ยวกลางคืนอ่ะ จะมี part แบบที่มันสนุกแต่ไม่ตลอดอ่ะ สนุกไม่ต่อเนื่อง แต่มันอยู่ที่คนที่เราไปด้วยจริงๆเว้ย แล้วก็ venue แล้วก็สถานที่ แล้วก็ mindset เวลาเราไปเที่ยวแต่ก่อนเราอาจจะแบบ มีความแบบ กังวลว่าใครจะมองเราว่าเป็นยังไง แต่แบบรอบนี้ปีนี้เราไปเที่ยวกับเพื่อนที่สนิทมากๆ ที่เราเป็นตัวเองได้เต็มที่ด้วย ข้อที่1 2ก็คือไอ้ mindset ว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไงอ่ะ มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นขนาดนั้นแล้ว มันยังมี แต่ว่าในผับ คือ mindset ของเราคือเราไปเต้น เราไปเมา เราก็เลยไม่สนใจใครเลย แล้วมันสนุกมากเลยอ่ะ ซึ่งวันฮาโลวีนก็คือเป็นอะไรที่ เราสนุกมาก เราได้แต่งตัวด้วย เป็นฮาโลวีนปีที่แล้วอยู่นิวยอร์กใช่ปะ ก็คือเขาแต่งตัวกันทั้งเมืองอยู่แล้วแบบจริงจังมากๆ แล้วปีนี้ก็เลยแบบมาไปเที่ยวฮาโลวีนที่ไทย ไม่คิดว่าจะมีคนแต่งตัวอะไรมากมายด้วยซ้ำ จริงๆก็น้อยน้อยกว่าที่นู่นเยอะ แต่ฉันก็คือ commit เพราะว่าฉันแบบถือ mindset New York girl กลับมาที่ไทยด้วย เพราะฉะนั้นฉันแต่งตัว ใครไม่แต่งเรื่องของเธอ แล้วฉันก็สนุกมาก เพราะว่าฉัน enjoy myself มากๆ เข้าใจปะ ก็ จริงๆมีเยอะอะ ไอ้พวก enjoyable moment of this year แต่ที่หลักๆก็คืองานแต่งเพื่อน What are you most grateful for this year? เพื่อน relationship friendship เป็นอะไรที่ดีมาก grateful มาก มันดีมาก มันทำให้เราเห็นแบบความสัมพันธ์ ตอนเนี้ยรู้แล้วว่าใครจะเป็นเพื่อนเจ้าสาว <laughs> แต่ยังไม่มีเจ้าบ่าว <laughs> ฉันชอบพูดถึงงานแต่งตัวเองโดยที่ยังไม่มีเจ้าบ่าวคือหลายรอบแล้วแบบล่าสุดคือมีเพลงงานแต่งงานของตัวเองเว้ย แต่ว่ายังไม่มีเจ้าบ่าว <laughs> แล้วว่าตลกมาก แต่ว่า คือมันก็ต้องเคยคิดละสาวๆมันก็ต้องมีคิดบ้างแล้วเพื่อนเราแต่งงานเยอะเราก็แบบ เคยคิดไม่ออกว่าเพื่อนเจ้าสาวเราจะมีใครบ้างแต่ปีเนี้ย มี list ละแน่นอนชัวร์ ว่าใครเป็นเพื่อนเจ้าสาวเราบ้าง เกลียดวะเกลียดตัวเองเหมือนกันแบบโอ๊ยละเมอถ้ามึงไม่ได้แต่งงานนะคือ เอาเป็นว่าเราให้ว่าเป็นการเปรียบเทียบแล้วกันว่าแบบการเพื่อนเจ้าสาวคือคนที่สนิทมากๆถูกปะมันไม่ใช่แบบ เพื่อนเจ้าสาวเวอร์ชันเราไม่รู้แต่ละคนคิดยังไงแต่สำหรับเรามันไม่ใช่แบบ connection หรือหน้าตาหรือ how people will perceive our wedding แต่มันคือการที่ว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทเราจริงๆอะไรเงี้ยก็คือมี list ละ นั่นแหละ What was the biggest challenge you faced over the last year? How did you handle it? How did you grow and learn from it? น่าจะเป็นเรื่องที่เราได้ กระเทาะจิตใจได้พบ ด้านมืดของตัวเองและได้พบ weakness ของตัวเองที่จริงๆแล้วมัน challenge มากนะกับการเจอสิ่งนี้แล้วมันเราไม่ชอบ สิ่งนั้นเท่าไหร่ด้วยอะไรเงี้ย แล้วมันก็ทำให้เรา mental breakdown ถามว่า handle ยังไงก็ ปล่อยมัน ปล่อยให้มันออกมา release มันออกมา แล้วก็พยายามทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็ยอมรับใน part นั้นของตัวเอง แต่ทีนี้เนี่ยก็ถามว่ามันจะ fix ไหมก็ I will fix it but this time นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เตยกำลังจะเริ่มทำในปีนี้ก็คือ this time เตยจะให้คนผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเตย fix นะ เตยจะไปหา therapist ค่ะ แต่เดี๋ยวเตยจะมาเล่าให้ฟังหลังจากที่เตยไปหาแล้วกันนะ เพราะเตยรู้สึกว่าคือที่อเมริกามันเป็นเรื่องที่ normal มาก เพื่อนเตยเล่าให้ฟังแบบถ้าใครไม่ไปหา therapist ก็คือถือเป็น red flag เลยนะเว้ย ว่าแบบอุ๊ยแบบ you ไม่หา therapist หรออะไรเงี้ยแบบถ้าเป็น relationship สมมติไปเดทกับคนหนึ่งแล้วแบบเฮ้ย you ไม่ได้หา therapist หรอคือแบบเป็น red flag มันเป็นเรื่องปกติมาก มันไม่ใช่ว่าแบบคุณต้องมี extreme feelings emotion ใน something แล้วคุณถึงค่อยไปหา แต่บางเรื่องการที่เราจะใช้ชีวิตได้แบบทำโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำจริง follow your dreams บางครั้งสิ่งนี้มันต้องถูกเคลียร์หรือว่าทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับ ซึ่งตัวเราอะ เราก็มี part นั้นแต่จริงๆเราก็มี bias เรามีความแบบ เดี๋ยวเราก็เชื่อตัวเองหรือเรา self sabotage บ้าง หรือเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองบ้าง ทีนี้เนี่ยไอ้ opinion ที่เรา give ให้ตัวเองมันก็จะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่อาจจะมา reflect ได้ดีกว่าก็คือคนที่เป็นคนนอกไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง นั่นแหละ เดี๋ยวเตยจะมาอัปเดตนะ แต่ว่านี่คือสิ่งที่ challenge เตยในปีนี้ แล้วเตยก็จะ overcome แล้วก็จะ handle กับมันด้วยการไปหา therapist นะคะ มีอีกหลายข้อมากๆ มี 27 questions แต่ตอนนี้เตยมาถึงข้อที่ 9 เท่านั้นนะ แล้วเตยก็คิดว่าเตยอาจจะไปต่อใน episode ถัดไป อาจจะเลือกคำถามในรอบหน้านะ หรือว่าอาจจะเป็นในแง่ที่ว่า เป็น New Year Resolution ของ next year เลย มีคำถามอะไรที่อยากจะถามเตยให้เตยพูดให้ฟังเกี่ยวกับแบบปีนี้ summary อีกก็แปะมันเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ เตยจะตอบแต่สัญญา จริงๆจะตอบแบบตอบในวิดีโอเลย เพื่อให้ทุกคนได้รู้แล้วก็ได้อาจจะได้ reflect กับตัวเองเช่นเดียวกันนะ หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ แล้วก็นำคำถามเซตนี้เดี๋ยวจะเอาไปแปะไว้ให้ในไบโอนะ ลองไปนั่งถามตัวเองดูก่อนที่จะเริ่มปีใหม่ เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพชัดขึ้นว่าสิ่งที่เรามาจนถึงจุดนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้เรา accomplish อะไรไปแล้วบ้าง เรา ได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้วสิ่งที่เราอยากจะทำต่อยอดจากสิ่งที่เราทำในปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มันเคลียร์ขึ้นนะ ถ้าเราแบบนั่งถามตัวเองก่อน แล้วก็ดูว่าเราจะทำอะไรต่อ เนาะ มา reflect ไปด้วยกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน episode หน้านะสำหรับวันนี้เตย พอแค่นี้ก่อน แล้วก็ฝาก merch ด้วยนะคะ มา suggest กันได้แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะยังไงดีแบบเปิด pre-order ดีไหม หรือว่าให้ทุกคนร่วมสนุกกันเข้ามา แล้วก็แจกเป็นหมวกไป หรือว่า ก็ขายกันตรงๆไปเลย หรือว่ายังไงดี ทุกคนคิดว่ามันเป็นยังไงบ้าง น่ารักไหม หรือว่า มีไอเดียอะไรอยากจะนำเสนอนะคะ แต่ใดๆก็คือเตยชอบมันมาก <laughs> อาจจะมีผู้โชคดีหนึ่งในไม่กี่คนที่จะได้รับสิ่งนี้นะ ก็เดี๋ยว แต่ขอคิดก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีไอเดียอะไรให้ทุกคนมาร่วมสนุก ค่ะ Good night ฝันดี แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย